ครับท่านผู้ชมยังอยู่กับรายการคุณพระเครื่องนะฮะสำหรับท่านที่อยากร่วมสนุกนะฮะส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามาได้ สี่สองสองหนึ่งหนึ่งสี่สี่ นะก็มานะร่วมสนุกนะในการที่จะ สอบถามนะในเรื่องของห้อยพระถูกโฉลกนะก็บอกแค่วันเกิดท่านแล้วก็อาชีพท่านนะแล้วก็ถามว่าแฝนผ้าอะไรเดี๋ยวผมจะแนะนำให้นะผมมีข้อกติกาตกลงไว้อย่างนี้ว่าถ้าถามนะอาทิตย์นี้ผมจะไปตอบอาทิตย์หน้าสำหรับ เอส เอ็ม เอส นะ เอส เอ็ม เอส เนี่ยผมไปดูย้อนหลังแล้วผมก็ปลื้มหัวใจพอสมควรนะเพราะหลายๆคนเนี่ยก็บอกว่าดูประจำนะแล้วก็ส่งมาแค่นะดูประจำแล้วบางคนก็บอกว่ารายการดีมากนะรายการดีมากอยากให้อยู่คู่กับช่องนี้ไปนานๆก็โอเคนะฮะก็ขอบคุณนะถ้าใครที่อยากจะนะส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามาอย่างนี้ก็ส่งเข้ามาเลยไม่มีปัญหานะเราน้อมรับนะเราเป็นครอบครัวเดียวกันนะถ้าท่านส่งเข้ามามากนะรายการของเรานะฮะถ้า feedback ดีอะไรดีเนี่ยก็จะได้อยู่กับท่านไปนานๆนะสำหรับคนที่จะโทรศัพท์เข้ามานะสายสดเตรียมไว้นะฮะเบรกหน้ายังไม่ต้องเพิ่งโทรเข้ามาในตอนนี้นะเบรกหน้า ศูนย์ สอง สาม สี่ เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สอง ห้า ท่านเตรียมนะว่าท่านจะนะฮะบอกว่าท่านมีอาชีพอะไรนะเกิดวันอะไรนะแล้วก็เดี๋ยวผมจะถามเองว่าท่านมีอะไรเพิ่มเติมมาบ้างนะสำหรับคนที่จะดูย้อนหลังก็เข้าไปดูใน YouTube นะได้พิมพ์คำว่าคุณพระเครื่องนะฮะก็ในเรื่องของวัตถุมงคลใหม่นะครั้งนี้เนี่ยผมมีวัตถุมงคลนะมาแนะนำให้ท่านได้สั่งจองและสะสมไม่ไกลจากกรุงเทพมากมายนักนะอยู่แค่จังหวัดนครปฐมนี่เอง เมืองนครปฐมเนี่ยเป็นเมืองที่มีเกจิอาจารย์ชื่อดังเยอะแยะมากมายนะโดยเฉพาะรุ่นเก่าเนี่ยนะรุ่นเก่าดังๆเมืองนครปฐมเนี่ยไปไล่เลยฮะดังๆเยอะจริงๆนะไล่กันแบบโอ้โหนะแล้วดังจริงๆด้วยไม่ใช่ดังเล่นๆเพราะว่าวัตถุมงคลแต่ละรุ่นนี้ก็โอ้โห ขึ้นไปนะหลักหลายๆแล้วนะฮะเอาเป็นว่าผมกำลังจะคุยเรื่องนี้เนี่ยพอดีว่ามี S S M S เอ่อ S S M S นะฮะที่ผมจะตอบแล้วก็มีถามกันเข้ามานะฮะผมตอบในในเบรกนี้เลยดีกว่าเพราะว่าเขาถามเข้ามาจริงๆเอ่อ เอส เอส ผมจะไปตอบเอาเบรกหน้านะฮะแต่ว่ามันมีข้อที่ตอบถามเข้ามาเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับการแขวนพระถูกโฉลกเขาถามมาอย่างนี้เขาบอกว่าอยากทราบว่าหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกรุ่นแรกมีเนื้อเงินหรือเปล่าครับ อันนี้เท่าที่ผมรู้นะปกติผมก็ไม่ได้ตอบในเรื่องของวัตถุมงคลนะผมจะตอบเรื่องแขวนพระถูกโฉลกเอาตรงนี้เมื่อถามมาเราก็ตอบไปแล้วกันเนื้อเงินเนี่ยเท่าที่เท่าที่รู้มานะไม่ไม่มีนะจะเป็นเนื้อสำริดนะเนื้อขันลงหินนั่นแหละฮะ ก็ ยังไงถ้าท่านเห็นเนื้อเงินก็ว่ากันไปนะฮะก็อาจจะมีก็ได้นะก็แล้วแต่นะแต่ตามที่ผมได้ศึกษามามันเป็นอย่างนี้แล้วกันนะวัตถุมงคลนะของหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกนะมีหลายรุ่นนะที่สร้างออกมาแล้วล่าสุดเนี่ยน่าสนใจทีเดียวรุ่นอายุวัฒนมงคลหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดปีหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกเปิดให้สั่งจองอยู่นะ สืบสานตำนานพระเกจิอาจารย์ชื่อดัง วัตถุประสงค์เพื่อนำรายได้สมทบทุนสร้างรูปเหมือนหลวงพ่อทาองค์ใหญ่ ประดิษฐานณวัดพะเนียงแตกจังหวัดนครปฐม มาดูประวัติวัดพะเนียงแตกหน่อยนะวัดพะเนียงแตกเนี่ยอยู่ตำบลมาบแคอำเภอเมืองนครปฐม เป็นวัดเก่าแก่โบราณตั้งอยู่เลขที่เก้าสิบหกหมู่สี่พื้นที่ตั้งวัดมีเนื้อที่เนี่ยประมาณสี่สิบสี่ไร่สี่สิบตารางวาสร้างขึ้นราวประมาณปีพศสองพันสามร้อยสามสิบสี่ เดิมชื่อวัดปทุมคงคาชื่อนี้เข้าใจว่าหลวงพ่อทาเนี่ยพระเกจิอาจารย์ชื่อดังอดีตเจ้าวาดเป็นผู้ตั้งชื่อเพราะอุโบสถหลังเก่าท่านเป็นผู้สร้าง พระครูอุตรการบดีหรือหลวงพ่อทาเนี่ยเป็นผู้ค้นพบจากปริศนาคำทายโบราณนะ นี่คำทายโบราณเลยนะตรงเตงตรงใต้ใครคิดได้อยู่ใต้ตรงเตงในสมัยก่อนนั้นนะการเดินทางนะใช้ม้าเป็นพาหนะ ท่านเดินทางนะผ่านมาเห็นสถานที่รกร้างและระฆังที่มีปริศนา นะก็อาจจะไปสอดคล้องกับว่าตรงเตงนี่แหละฮะ ท่านตีปริศนาได้พบกรุสมบัติจึงสร้างวัดขึ้นเพื่อให้เกิดกุศลแก่เจ้านายของสมบัตินั้นส่วนชื่อพเนียงแตกมาจาก จุดพลุตะไลเมื่อจุดแล้วจะเป็นประกายไฟแตกออกมาเป็นไฟพเนียงนี่เป็นคำโบราณเลยนะฮะเด็กรุ่นใหม่ไม่ค่อยรู้ละนะพุตะไลเนี่ยพเนียงแตกเนี่ยจะไม่ค่อยรู้เท่าไหร่แต่คนโบราณนี่จะรู้ดีหลวงพ่อทามองเห็นเช่นนั้นจึงตั้งชื่อว่าวัดพเนียงแตกปัจจุบันมีพระครูพิสารสาธุวัฒน์นะหรือพระอาจารย์ทองคำเนี่ยเป็นพระเกจิอาจารย์ชื่อดังนะดำรงตำแหน่งเจ้าวาดตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหก นะ พระอาจารย์ทองคำเนี่ยท่านเกิดเมื่อวันที่ยี่สิบแปดตุลาคมพศสองพันห้าร้อยห้าอุปสมบทเมื่อวันที่ยี่สิบแปดมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ที่วัดสุขวรารามนะตำบลดอนตุมจังหวัดนครปฐมโดยมีพระพิพัฒน์วิริยาภรณ์หลวงพ่อผูกวัดพระปฐมเจดีย์หลวงพ่อผูกนี่ท่านเป็นเกจิอาจารย์ชื่อดังเหมือนกันนะฮะเป็นพระอุปัชฌาย์พระอาจารย์ประชุมนะเป็นวัดพระปฐมเจดีย์เป็นพระกรรมวาจาจารย์พระอาจารย์ประเสริฐนะวัดพระปฐมเจดีย์เป็นพระอนุศาสนาจารย์พระอาจารย์ทองคำเนี่ยท่านได้ปฏิบัติกิจตามแบบสงฆ์อย่างดีและได้รับการนะท่านได้รับนะ รางวัลมากมายโดยเฉพาะรางวัลพระราชทานเสาเสมาธรรมจักรนะจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและนะตำแหน่งรองเจ้าคณะอำเภอเมืองนครปฐม ตลอดเวลาที่อยู่ในเพศบรรพชิตเนี่ยท่านดำเนินรอยตามพระอาจารย์คือหลวงพ่อทาเนี่ยนะฮะ โดยท่านบอกอย่างนี้นะฮะท่านบอกว่าหลวงพ่อทาเนี่ยเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวบ้านตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันทุกปีทางวัดจะต้องจัดงานทำบุญประจำปีปิดทองหล่อนะฮะรูปหล่อเนี่ยของหลวงพ่อทาเป็นประจำโดยมีกิจกรรมต่างๆมากมายทำบุญไหว้พระทอดพระป่าถวายสังฆทานเทศมหาชาติ งานประจำปีเนี่ยนะฮะรั่วปิดทองรูปหล่อหลวงพ่อทาจัดขึ้นนะก็ประมาณเดือนมีนาคมนะก็ที่ขาดไม่ได้คือการร่วมใจของชาวบ้านนะตำขนมจีนอันนี้เป็นสิ่งที่สืบทอดกันมาเลยนะของวัดเพื่อเลี้ยงญาติโยมที่หลั่งไหลไปร่วมทำบุญนับว่าเป็นประเพณีอย่างหนึ่งที่ทุกๆปีเมื่อชาวบ้านในละแวกตำบลนี้เนี่ยและตำบลใกล้เคียงลงแรงนะช่วยกันตำขนมจีนวัตถุดิบก็ได้จากการบริจาคไม่ว่าจะเป็นข้าวสารนะแป้งขนมจีนนะหรือก็พริกแกงมะพร้าวปลาเพื่อประกอบเป็นน้ำยารับประทานกับขนมจีนชาวบ้านร่วมบริจาคทั้งสิ้นนะนอกเหนือจากการทำบุญปิดทองประจำปีรูปหล่อหลวงพ่อทาแล้วความพิเศษคือทางวัดได้จัดพิธีสวดพานยักษ์ใหญ่ในเวลาบ่ายโมงตรงอันนี้แหละฮะแล้วก็มีพิธีขับไล่สิ่งชั่วร้ายมีการฟังเทศมหาชาติจำนวนสิบสามกันพันพระคาถา นะ การนี้นี่จึงขอเชิญนะญาติโยมนะสาธุชนร่วมกุศลปิดทองหลวงพ่อทานะการเดินทางไปวัดพะเนียงแตกนะผมบอกเส้นทางหน่อยนะก็ใช้เวลาเพียงสี่สิบห้านาทีนะจากกรุงเทพเนี่ย โดยโดยสารรถประจำทางที่ตลาดรถเมล์ขาวผ่านหน้าวัดพอดีนะถ้าขับรถไปเองก็จากกรุงเทพเข้านครปฐมแล้วใช้เส้นทางไปทางอำเภอดอนตูม ผ่านหน้าวัดเช่นกันนี่แหละฮะไปไม่ยากนะฮะสำหรับวัดพะเนียงแตก จังหวัดนครปฐมถ้าไปนครปฐมถูกเนี่ยวัดพะเนียงแตกไปถูกแน่นอน นครปฐมเนี่ยเป็นสถานที่ที่บอกตรงๆนะสถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยแดนธรรมนะวัดวารามต่างๆเยอะมากนะถ้าไปเนี่ยเลาะได้เลยนะก็ไปนะวัดพะเนียงแตกก่อนจะไปวัดพะเนียงแตกเนี่ยเข้าไปไหว้พระองค์พระปฐมเจดีย์ก่อนนะแล้วแวะวกกลับมามามาไหว้สังขารหลวงพ่อพ่อพูนนะสังขารไม่เน่าไม่เปื่อยหลวงพ่อพูนนะอยู่ที่วัดไผ่ล้อมจังหวัดนครปฐมหลวงพี่น้ำฝนนี่ลงหน้าหน้าทองนะเก่งมากนะ ช่วงหน้าเปิดสายสดแล้วนะฮะ สอบถามเรื่องแฝนพระถูกโฉลกนะก็ โทร ศูนย์ สอง สาม สี่ เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สอง ห้า เอส เอ็ม เอส เอส เอ็ม เอส นะ สี่ สอง สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ สี่ ไปพักสักครู่นะเดี๋ยวพอต้นชั่วโมงเนี่ยเรามาตอบ เอส เอ็ม เอส กันก่อนนะแล้วก็จะเข้าเรื่องสายสดกันเลยพักสักครู่ฮะเดี๋ยวกลับมาครับ